หนึ่งสิ่งสำคัญที่เราต้องปรับก่อนทำออนไลน์ การทำออนไลน์นั้นอาจจะดูเป็นเรื่องง่ายมากๆ แต่รู้หรือเปล่า ในความง่ายก็ไม่ได้ตื้นนะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ฝึกฝนวิธีคิดของเรา ให้รู้ว่าไม่ว่าจะทำงานในโลกออฟไลน์ ในโลกออนไลน์ มันย่อมมีบทเรียนบททดสอบเสมอ ถ้าวันนี้เราสามารถปรับวิธีคิดของเราได้ ว่าการทำออนไลน์นั้นมันง่ายมากๆ ที่จะทำให้เราฝ่าฟันในสิ่งที่เราต้องการ เพราะระหว่างการทำนั้นคุณจะเจอบททดสอบที่ทำให้คุณเก่งขึ้นและยอดเยี่ยมขึ้นในทุกๆวัน ถ้าเราปรับ mindset ของเราในการทำออนไลน์ได้ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถอยู่บนออนไลน์ได้แบบยั่งยืน สร้างตัวเอง สร้างตัวตน สร้างแบรนด์ สร้างรายได้ได้แบบมั่นคงถาวรอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เราควรปรับสิ่งแรกในการทำออนไลน์ก็คือวิธีคิดของคุณนั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะเจอบททดสอบอะไรระหว่างการทำ คุณต้องรู้ว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเก่งขึ้นและพัฒนาได้ขึ้นอีกยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ หลายๆคนอาจจะตกม้าตายตรงนี้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วเราจงพาตัวเองก้าวไปสู่จุดเป้าหมายความฝันของเราให้ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันง่ายมากๆเลยนะคะ มันใช้เวลาในการทำแบบอิสรภาพ หลายคนก็เลยปล่อยเวลาที่แบบเห็นว่ามันเป็นอิสรภาพนี้นะคะ ให้ล่องลอยไปเฉยๆ แต่ถ้าวันนี้เราเทรนตัวเอง ฝึกฝนตัวเอง ให้รู้ว่าการทำออนไลน์นั้น มันเป็นอะไรที่โคตรง่ายที่สุด เราสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันกับ krusunny ในคลิปหน้านะคะ